นี่เราอยู่ไหนเราอยู่ไหน
หน่วยพนัก มึงเล่นแต่เริ่มเลยเนี่ย ชิมซิสแกรังเป็นยังไง
ดูดูดูผ้า
สแกกรังจ้ะ
อ๋อ
โอ้ my god ปวดเฮดค่ะ ให้อันนี้ใช่ไหมคะ
ได้หยิบไปเลยฮะ นะฮะ
ดีกูขอแล้วให้แต่ถั่ว
พีเอสพีเอสอย่าพลาดขอร้องเลย
รู้จักพี่โซเนียได้ไงนี่หน้าแดงไปปัดอะไรมาเนี่ย
ใหญ่เลย
อันละครั้งแรกที่คุณเจอเขาอ่ะเป็นเหตุการณ์ไหน
ไป อาร์ พี เอ็ม ไปกับพี่ลูกเกดสมัยที่เอาตุงตังตุงตุงแต่ว่าไม่เคยได้เจอหน้าพี่เป็กมัวแต่ต่อยคนอยู่ข้างนอกร้านอยู่ข้างนอกอะ
อ่า นี่มาเฟียเราอ่ะ
เออไม่รู้เหรอแขกรับเชิญทุกคนที่มาเนี่ยต้องผ่าน อาร์ พี เอ็ม หมดแล้วทั้งนั้นเลยนะ
ผ่าน
แขกรับเชิญ
มึงไม่ผ่านมึงอยู่เลยดีกว่า
ถ้าข้อตามมาดิฉันเองตระกูลนะคะ
เคยเห็นพี่พี่เป็กชกกับใครไหมคะ
ไม่เคยเลยครับ
โอ
แล้วเคยเห็น้มีเรื่องกับใครไหมคะ
ยเลือดออกแล้วค่ะเนี่ย
ตบสาว
เฮ้ย
ตบสาวตบปาก
ตบจูบ
มันตบตูดแล้วจูบต่อไหม
ตูด
อ๋อไหนตบสิว้าย
ตบอย่างนี้เหรอคะเนี่ยไม่ได้เต้น
ตบ ตบจูบ
อืมเหมือนกันเลย
ตบจูบ
ขอโทษนะคะยุ่ยมากเลยค่ะเนื้อโอ้โหเป็นบุญของเรามากนะคะที่เขาเชิญ
ถุย ได้แบบรู้สึก มากเลยรู้สึก
ไม่
มาต้องกราบแทบเท้า
แบบโอ๊ยแต่เราขอบคุณพี่เป็กที่เชิญเรามาออกรายการนี้
คนละแม่ค่ะ